นี่เราปลูกครั้งแรกโรงแรกของเรา พ่อเจอปัญหาอะไรในการปลูก
มันจะยอดมันจะจะเน่า
เพราะว่า
อ่า
ยอดเน่าเพราะว่า
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพราะอะไร
<laughs> ยอดเน่ารากเน่า ถ้าถ้าถ้าสมมติว่ามันชื้นเกินไป
อ่า
มันชุ่มมากเกินไปมีเรื่องโรคเน่าและอะไรเด็กใบเหลือง
ใบเหลืองใบเหลืองมันมัน
เพราะว่า มันร้อน
มันเดะมันร้อนเกินไป
อืมอืมเพราะว่าอีสานอะเวลาร้อนหน้าร้อนคือร้อนจริง ๆ แล้วก็ร้อนแบบร้อนไหม้เลยอะร้อนไหม้เลย เพราะฉะนั้นการใช้สแลนพรางแสง
อืม
แบบนี้ใช้สแลนพรางแสงแบบนี้มีผล
ดีดี
มีผลนะคะ
เออ
เราจะใช้สแลนหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะเอาอยู่นะคะ ในอีสานนะ เออนะ แต่จริงๆแล้ววานิลาเขาเป็นพืชเมืองร้อนนะคะ ยอดใบใบเหลือง ยอดเน่ารากเน่าก็ยังมีเห็นและอีกอันนึงก็คือหนอน
เออนอนนอน
หนอน หนอน
นอนนอนกินกินกินยอดมันนั่นแหละอืมกินยอด
หนอน เขาเรียกอะไรนะ หนอนผีเสื้อ
นอนผีเสื้อ
เออ